ส่วนตรงนี้คือเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลเขาสมอคอน โอ้นี่แยกส่วนกันเลยนะ อบตนะฮะนี่อบตอยู่ข้างหลัง อบต
ฝากถามหน่อยโรงเรียนที่ไหนครับโรงเรียนเมื่อกี้ ไปโรงเรียนไหนครับ โรงเรียนอนุบาลพระศรีอาน อนุบาลพระศรีอานเดี๋ยวจะให้พี่น้องกู้ภัยเอาน้ำไปให้1 คันรถน้ำจากหลวงตานะครับ จากนี้ไปไกลไหมครับ
เนี่ย
อ๋ออยู่ด้านหลังนี่ครับปู่ครับเดี๋ยวนะ ทันวันก็ดีกันทุกคน ในตรงช่วงโค้งเนี่ยครับ
นี่
ได้นะโอเคเอาเลยแบ่งได้
โรงเรียนนะฮะโรงเรียนเดี๋ยวหลวงตาจะมอบน้ำให้1 คันรถนะครับ ได้ยินไหมครับเนี่ย เดี๋ยวหลวงตามอบน้ำให้1 คันรถนะครับเดี๋ยวนะโอเคครับโรงเรียน อนุบาลพระศรีอานขอบคุณครับไปก่อนครับสวัสดีครับ